เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยก็ได้ครับไอ้โต้
เฮ้ยปลาเหินเปล่าตัวเนี้ยเหินเปล่า
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยางโดดโอ้โห ยางโดดยางโดด
เอาไปใส่ขอพี่ตั้มเอากล้องมาใส่ขอพี่ตั้มดิตั้ม เอาใส่ขอพี่ตั้มเลยพี่ตั้มใส่ขอไหม
โอ้โห เอาอยู่เอาอยู่ใจเย็น ยังอีกเยอะ เดี๋ยวต้องเอาสมอนั่นขึ้น เดี๋ยวนะ นะต้อมอยู่ข้างหน้า เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้มัน ให้เรือมันไหลให้เรือมันไหลหนีออกจากซังไง เดี๋ยวนะพอ